หลังแรกคือเห็นแต่ข้าวโพดกองพี่น้อง กำหายไปใส่พี่น้อง คือเห็นแต่ข้าวโพดครับ กลับเสียไปใส่ครับ เห็นแต่เสือกพี่น้องเห็นแต่เสือก ลุ่นเบิ่งกันครับ ลุ่นเบิ่งน้ำกัน ข้าวโพดฟองอยู่พุ่นครับข้าวโพด อู้โดนพี่น้องโดน โดนครับโดนหนูโดนโดนโดน โดนโดน โดนโดนโดนหมดเจาะ โดนครับโดนโดนโดน สวัสดีครับพี่น้องผมพอกันนี่แหละครับ กับบอลหาอยู่หากินแบบบ้านๆครับผม เสาๆสอยๆอีกแล้วพี่น้องครับ จะเสาแต่ซอยแล้วนะครับผม พระอาทิตย์ยังมอนขึ้นอยู่ครับ ประมาณหกโมงกว่าๆเนาะพี่น้องเนาะ พาพี่น้องมายามกลับคือเก่าครับผม พาพี่น้องมายามกลับตะลุยป่าพี่น้อง ใส่กลับไว้ในป่าครับผม พอหนูยามนี้มันก็หายากครับผม นะฮะ หนูยามนี้ก็หายากอีดีเพราะว่าหนูมันเข้าป่าลงสาเบิดนะครับ มันก็เลย เดี๋ยวบูปลาแหน่จังน้อยพี่น้อง ไปครับพี่น้องครับผม เพื่อเป็นการบ่เสียเวลาครับ เป็นลุ่นเบิ่งน้ำกันเลยครับ นี่ครับสภาพไม้ผมใส่พี่น้อง สภาพไม้ผมใส่นะฮะ เดี๋ยวบูปลาพี่น้อง ก็เลยได้ใส่เสื้อแขนยาวกันอันนี้นะครับ ไปครับไปเบิ่งกันเลยพี่น้องว่ามันสิมานบ่ใส่ไว้สิบเอ็ดหลังเนาะ จักใส่ไว้ใส่แน่บุล่ะนะครับ ใส่ไว้สิบเอ็ดหลังแต่คนละหม่องพี่น้องอยู่ใกล้ๆกันนี่แหละครับผม แต่ว่าปัญหานั่นใส่ไว้ใส่แน่จำบ่ได้บ่ได้หมายนะครับ ไหนที่อยู่ข้างในครับผม ไปครับตามรุ่นตามไปเบิ่งน้ำกัน หลังแรกของเฮาเป็นอย่างไรนะครับ หลังแรกคือเห็นแต่ข้าวโพดกองพี่น้อง กลับหายไปใส่พี่น้อง คือเห็นแต่ข้าวโพดครับ กลับเสียไปใส่ครับ เห็นแต่เสือกพี่น้องเห็นแต่เสือก ลุ่นเบิ่งกันครับ ลุ่นเบิ่งน้ำกัน ข้าวโพดฟองอยู่พุ่นครับข้าวโพด อู้โดนพี่น้องโดน โดนครับโดนหนูโดนโดนโดน โดนโดน โดนโดนโดนหมดเจาะ โดนครับโดนโดนโดน ใส่สวยครับใส่สวย ใส่สวยครับ โอ้ยหมดได้ยี่จอเถอะ นะครับ โดนโดนโดนครับ โดนโดนโดน อุ้ย แจมพี่น้องแจม แก้วแก้วแก้วครับ หมามาแต้มหนึ่งแล้วพี่น้อง หมามาแต้มหนึ่งแล้วครับ ไปครับ เอาไปเบื้องหลังต่อไปพี่น้อง โอ้สวยๆครับสวยๆสวยๆเลย เดี๋ยวพี่น้องครับ ตื่นเต้นตื่นเต้น ขอเก็บก่อนครับเก็บก่อน เดี๋ยวนะ จะกี่หากลับครบหรอกพี่น้องครับ จะกี่หาครบผมไม่ได้กลับนี่ นะครับผม เบิ่งไปน้ำกันครับ ห้อยเก็ดกินพี่น้อง ห้อยเก็ดกินนะครับ แต่ว่า กับสีอยู่ใสนะครับผม หลังนี้บ่มากินนะครับ หลังนี้บ่มากิน ต้องฝ้าวเก็บออกนะพี่น้องครับผม เพราะว่า กระแตมันสิมากินเนาะ พอสายๆมากครับ บ่อยากให้กระแตมากินนะครับ หลังนี้ก็ นี่ครับแปลว แปลวกองป้องพี่น้อง มีห้อยเกล็ดอยู่ครับ แต่บ่มีห้อยมันกินเนาะ แต่บ่แต่มันบ่ถือครับมีห้อย มาเก็ดอยู่น่าจะเป็นหนูหน่อยพี่น้องครับผม แปลวกองป้องเลย นะครับ แต่ว่า หนูกินหญ้าค่าก่อนขี่มันใหญ่วะพี่น้องครับผม ชุดลูกฮุกเนี่ยนะครับผม ถ่ายทำผู้เดียวยาวๆเลยครับ หนึ่งสองสาม เบิ่งที่ละครับขวดแตกมันเบิด ผมว่าบ่แม่นหนูตัวเดียวหรอกครับผม ไปครับผม หาอีก เพราะว่าจำหม่องใส่ของบ่ได้นะครับ สามสี่ หลังนี้ก็บ่มากินครับผม บ่มากิน แตกมูลสารโมพี่น้องครับผม สามสี่ อ่า นาอยู่หาหลังครับผมอยู่นี่ ขนาดเบิ่งบ่พอก็จังลบมาหาใหม่ครับ <laughs> น่าจะหาหลังนะครับ สี่หาหลังหาหลังหลังที่หาน่าจะอยู่นี่ครับ น่าจะอยู่นี่นี่นี่ แต่มันจะถือบ่นะครับผม บ่ถือครับ บ่ถือพี่น้อง ผมว่าบ่มีหนูตัวเดียวหรอกครับผมนี่ เพราะมันขวดแตกมุนเบิดแห้งนะครับ หนูตัวเดียวเป็นไปบ่ได้นะครับ ว่าจิแตกคักวันนี้เนาะพี่น้องเนาะ หนูมันเข้าป่าคือว่านะครับผม มันก็เลยอยากใส่ลำบากเนี่ยนะครับ ไปครับผม ออกไปเบิ่งข้างนอกกัน นะครับ ไปเบิ่งอีก หม่องนึงนะครับ ผมใส่ไว้เลาะสาพี่น้องเลาะสาอยู่นี่นะครับ พระอาทิตย์ กำลังขึ้นครับ หมานมาแต้มหนึ่งแล้วครับผมกลับหาหลัง ถือว่าบ่ผิดหวังพี่น้องหนูหายากนะครับ แค่นี้นะครับผม นี่ครับ ใส่รอปลา อยากหายากแน่พี่น้องครับผม จักหนูมันอยู่จังใดนะครับ ช่วงนี้นะครับ เพราะมันเป็นนาแล้งแล้วเนาะพี่น้องเนาะ หนูยังหลายอยู่ครับผม แต่ว่ามัน หามันโบะ อันนี้นะครับผม ตัวนี้ก็เป็นหน้าหน้าเหือครับ หน้าเหือ หน้าหน้าหิน นะครับ มีแต่ปลาครับบ้านผม เนี่ยอยู่โพนนั่นยังไม่ได้ไปเบิ่ง มีมันมีหนูแท้ มือหลังครับ คอยมาเบิ่งครับผมพี่น้องนี่ โพนนี่ละไปครับไปเบิ่งหนูกันน้ำกัน ผมจะถืออีกบ่ นะครับผม ทางลงก็ชันนะครับอึ๊บอึ๊บอึ๊บ นี่ครับผมใส่หิมกันแท้ ทั้ง เห็นหนูมัน หากินนะครับ ริมกันแท้นี่ครับผม หลังนี้เป็นไง หลังนี้บ่มากินครับ บ่มากิน พี่น้องเห็นห้อยกัดห้อยหยังบ่ครับ นะครับ ห้อยกัดห้อยหยัง นะครับผม มันแหนใหม่แหนไหลจนมุนเบิดพี่น้องครับ แต่มันบ่มากิน ไปครับเบื้องหลังต่อไปครับผม ใส่ไว้ หิมกันแท้ไปหนีเลยเหรอครับ หลังนี้ก็บ่มาครับ บ่มา เบิ่งกันไปยาวๆครับผม ตัด นี่มือห้องเออนะครับ <laughs> สำคัญยานแต่กระแตมาถือเนี่ยพี่น้อง หลังนี้ก็บ่โดนครับ เดี๋ยวครับแป๊บนึงพี่น้อง ไปครับผมพี่น้องเบิ้ง เบิ้งต่อไปครับผม ต้องหาให้ละเอียดแน่พี่น้องครับผม <laughs> ยันยัน ยันย่างขามรับเอินขามกลับนะผมผม เดี๋ยวมันจะหลง เดี๋ยวมันจะหลงกลับนะครับ นี่นี่นาที่หกหลังนะครับ เก็บมาสาม หลังนี้บ่โดนครับ บ่โดน มีห้อยเลยพี่น้อง ห้อยแหนห้อยกัดนี่มีครับ ห้อยกินก็มีอยู่นั่นครับ นี่จะเป็นหนูหน่อยหนูใหญ่นะครับนะ หลังต่อไปครับ นี่พี่น้องเห็นบ่นะ ห้อยกัดใหม่แหนใหม่ขี่ใส่พร้อมนะครับ นี่ห้อยกินห้อยเกียดครับ ห้อยขี่ใส่อยู่ครับแต่ว่ากับบอลันพี่น้อง ต้องมีแก้มือครับ นะครับผม กินขี่ใส่พร้อมนะครับ ไปกับบอลัน ไปครับพี่น้องผมเมืองหลังสุดท้าย ฮึบ บูปลาฟ้าดงนะครับ หลังนี้เป็นไง โอ้ย หลังสุดท้ายกับบัวโดนครับผม สรุป หมานมาแต้มหนึ่งพี่น้องครับ สรุปมื้อนี้ก็ได้แต้มหนึ่งนะครับ พี่น้องผม ก็ พอได้ออมพอได้ขัวนะครับ แต้มหนึ่งใส่งามๆพี่น้องครับผม พอได้ออมพอได้ขัวครับผม นะฮะ มันหายากครับ ไม่รู้ว่าหนูมันแตกไปทางไหนแน่ มันบ่คือช่วงแรกๆเนาะพี่น้องเนาะ นะครับช่วงนี้มันก็เป็น หน้าแล้งพี่น้อง หนูเข้าป่าเข้าดงนะครับ มันก็เลย หายากแน่นะครับ ประมาณมาแต้มหนึ่งครับผม เนาะ พอได้อยู่พอได้กินพี่น้องครับ ก็สิ ขอบคุณ พี่น้อง เอฟ ซี ทุกๆท่านนะครับผม ที่เขามารับชมมาให้กำลังใจนะครับเนาะ ช่องน้อยๆกำลังสร้างกำลังก่อนะครับ อาจจะมีมองได้ผิดพลาดเนี่ยก็ขอโทษขออภัยพี่น้องครับผม นะฮะ การซับ สำหรับ อี พี นี้ผมก็จะเอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนพี่น้องนะครับ ก็จะขอปิดคลิปกลางป่ากลางดงไปเลยนะครับผม ก็คือเก่าครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้แน่นะครับเนาะ เป็นกำลังใจให้ผมนำแน่นะครับ สำหรับช่องน้อยๆกำลังสร้างกำลังก่อนะฮะ บอลหาอยู่หากินแบบบ้านๆนะครับผม เจอกันใหม่ อี พี หน้าครับผม บ๊ายบาย สวัสดีครับ